สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงเสยสั้นนะ เสยสั้นนี้ได้รับเกียรติจากนางแบบชื่อคุณอะไรครับ
ธัญธรค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างผมขาวแล้วเนี่ย น้ำหนักถดถอยไหม
สบาย ไม่
น้ำหนักเท่าเดิม
ค่ะน้ำหนักเท่าเดิมเพิ่มนิดหน่อย
เพิ่มเพราะว่าอะไร
กินเยอะ
กินกลางคืน
กินเยอะ
กินเยอะ โอเค ตอนนี้ผมมันกี่สีแล้วครับเนี่ยตอนนี้
โอ้โห
มากกว่า3สีแล้วนะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวฉันจะตัดแบบ advance นะตัดแบบเร็วๆไวๆ quick นะครับ เดี๋ยวจะแบ่งผมก่อน ชั้น แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะเราจะแบ่งผมซอยตัด กันอยู่แค่3ชั้นพอชั้นที่1อยู่นี่ ชั้น1อยู่นี่นี่ชั้นที่2นะ เราจะแบ่งผมตัดกันอยู่3ชั้นพอนะ advance นะ เห็นไหม ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้น1นะ จะใช้กรรไกรนะครับ ตัดให้มันสั้นไปเลย ชั้นที่1ด้านหลังยกขึ้นมา ตัด ยกขึ้น ชั้นที่2ก็ยกตัดเลย ยกขึ้น ด้านข้างก็ยกตัดเลย ตัดให้มันบางแล้วก็ layer กันดีกว่า นะ เราเน้นตัดผมดำนะให้เหลือแต่ผมขาว นะ ค่อยตัดนะ สงกรานต์นี่ไปถือศีลที่ไหนครับเนี่ย
สงกรานต์อ๋อลูกมาหาที่บ้านค่ะ คงจะนั่งนั่งนอนนอนอยู่แถวบ้านนั่นแหละ
เหรอกลัวบ้านหายเหรอ
<laughs> ขี้เกียจ
ขี้เกียจเลย <laughs> ยกขึ้น ชั้นที่สองก็ยกขึ้นสับ ตัดนะ layer ขึ้นชั้นที่สองยกขึ้นตัด ค่อยๆก็ตัด ค่อยๆหัวจะสั้นเลย ข้างหลังนี่ผมเอาปัตเตอร์เลียนไถเลยดีไหม
ค่ะดีค่ะ
ให้มันโล่งๆไปเลย
ค่ะ
ยุให้เปลี่ยนหน่อย
อืม
จะได้ มีชีวิตใหม่นะ มีแต่ชีวิตแบบเดิมๆมันเบื่อ ให้คนก็แลบดูหรือว่าแลมองนะ แล้วทรงอะไรวะ <laughs> ยกขึ้นตัด ด้านข้าง ดูด้านข้างนะ ชั้นที่หนึ่งอยู่นี่ หนึ่งอยู่นี่ นะ แล้วก็ สับให้บาง สับให้บาง ชั้นที่สอง สับให้บาง ชั้นที่สองลากลงมาเลย สับให้บาง สับให้บาง ผมข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าผมจะตัดประมาณ กลางหัวเลยนะ เอายุเอาสั้นๆหน่อย
ก็อย่าเด๋อมากนะ
ไม่เดือแล้วครับเดือดอกสะเดาท่านยังอยู่นะ แต่สายยันไม่ค่อยเห็นหน้า
อืม
ไม่รู้ไปไหน พี่ตู่ยังอยู่ไหมสายัน สายันดอกสะเดาใช่ไหม ไม่ค่อยเห็นเลย ตัดขึ้นไปเลย นี่ก็ตัดไปเลย ตัดเลย ยกตัดเลย ด้านข้างไล่ layer ไปเลย เอาบางๆหน่อย หลังจอน่ะรออะไรสไลด์อ่ะ เห็นมันหนาไหมเนี่ย พับหูลูกค้าไปข้างหลังครับ ตัดหลังจอให้มันนุ่มให้มันซอฟต์ ให้มันหนา ไล่ตัดไปเรื่อย ตัดไปเรื่อย พับหูไปข้างหน้าหวีลงมาให้ตก0 องศา หวีผมลงมาหาหูแล้วก็ตัดพอยพอยพอยอ้อมหูเนี่ย ข้างหลังก็ ยกขึ้นแล้วตัดเลย รุ่นนี้ลากทรงลากไซไม่อยากได้แล้วอยากได้ความสบายหัวมากกว่า แบบกินอิ่มนอนหลับ แต่ลากไซบอลหมูหวานไม่เอาแล้ว เพราะชีวิตติดหวานมาแล้ว เบาหวานขึ้นตาอีก ไม่อยากได้แล้วความดันใครจะเอาก็เอาไปเถอะ
ไม่อยากได้
ที่พอยต์ พอย ยกขึ้น ชั้นที่สามชั้นที่ สองชั้นที่หนึ่ง นะ ยกขึ้นตัดไปเลย เป็นแถวเลยนะ ค่อยตัด ค่อย ตัดไปเลยเดี๋ยวตัดไปเลย พับหูไปข้างหน้าหวีให้ตก0 องศา หวีเข้าหาหูนะครับแล้วก็ตัด ทีนี้ก็มายกขึ้น ข้างหน้าเนี่ย ยกขึ้นเลยเนี่ย ที่หนึ่ง แถวที่สองขวางเสยนะ แถวที่สามตัดนะ แถวที่สี่ โน้มมาข้างหน้าแล้วตัดนะ ยกด้านข้างขึ้นแถวที่หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกสองนะ สามบวกสาม นะ ทำไปเรื่อย ยกตัดมาเรื่อย เช็คแนวนอนอีกทีหนึ่ง นะ เดี๋ยวสั้นนั้นต้องมี4 นิ้วนะ ยกขึ้นตัด ยกขึ้นนะ มาดูด้านข้าง เลย2 นิ้วตัดทิ้งเลย1 2เลย2 นิ้วตัดทิ้ง ผมใช้นะครับเจ้าปัตเตอร์เลียนครับ ลองฟันเบอร์4นะไถทิ้งเลยข้างหลังเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไถไปเลย ไถไปเลยไม่ต้องมีความ กล้านะ ไม่ต้องกลัว ไถไปเลยไถไป รีบไถแล้วลูกค้าเปลี่ยนใจ ไถไป เบอร์4นะนำโฟบล็อก นะ เอาหวีลงมาแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียน เก็บออกอย่างนั้น คว่ำลง ก็ได้นะ ตีนผมถึงไหน ตีนผมมันอยู่ตรงนี้นะ ไถออก ตีนผมอยู่ไหนแล้วก็ไถกำหนดฐานตรงนั้นอ่ะง่ายๆ ใช้หวีเก็บรายละเอียดเลย เนี่ย พอเราทวนไถทีนี้รอบหน้าลูกค้าอยากจะได้ไถอีกนะ เพราะมันสบาย ไม่ต้องมีลากทรงลากไซมากวนใจ แล้วจะเริ่มเก็บขอบออก แค่นี้ก็สวยแล้ว คนแก่ต่างจังหวัดบ้านนอก คอกนา ก็ชอบให้ตัดแบบนี้ บางคนแก่บางคนสั่งตัดรองทรงสูงนะ แล้วตัดต่ำๆรองทรงต่ำรองทรงกลางไม่เอาเอาสูงๆเอาสั้นๆเราต้องคือช่างไม่กล้าตัด
อืม
สั้นกลัวมันจะสั้นไป กลัวลูกค้าจะต่อว่า ที่ไหนได้ลูกค้าเอาสั้นๆเลย เราก็เลยมีความกล้าที่จะตัดให้ลูกค้า โดยที่ไม่ต้องสั่งนะ ซ่อมเรื่องเราเกาลงนะ เห็นไหมก็ได้ทุยกลางเหมือนเดิม เพิ่มเติมคืออะไร สั้นสบาย อยู่ไปเลย3 เดือน ชิวๆ นะ ติดลง ลูกค้าเริ่มจะร้องไห้แล้ว ว่าเมื่อไหร่พวกมึงจะเลิกตัดสักทีวะเนี่ย ยังไม่สวยก็ไม่เลิกอะตัดไปเรื่อย สวยเมื่อไรก็เลิกวันนั้น สิบ เห็นไหมแล้วก็ดูจอน แอบดูจอนซ้ายขวาหน่อยโอเคไหม จอนจะหวานก็ไม่หวาน จะยาวก็ไม่ยาว ก็ให้มันสั้นรับกับ ด้านหลังไง ถ้าจอนยาวข้างหลังสั้นก็ดูตลก ก็ต้องให้มันอะไร balance กัน ให้มันพอดีกันนั่นเองนะ ผมจะสับบางอยู่ ไล่สีมันออกเลยสี มันมีสีเก่า ไล่ออกอยู่ สับบาง ตัวนี้สับให้บาง สับให้บาง สับให้บาง ดีพอยต์ นะ ทรงเสยสั้นนะตัด ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ครับ เอาไปต่อยอดเลยเอาไป พัฒนาฝีมือนะให้ด้วยความเสน่หานะครับ เอาไปเลยเอาไปเลย นะ ตรงไหนหนา ตรงไหนมันมีปลายผมที่เข้มเราเอาฟันปลาสับให้มันผิวหน่อย นะนี่ เรียนตัดผมอายุยังน้อยนะ อย่ามาเรียนตอนอายุมากมันเหนื่อย ตัวไหนหนาก็สับเลย รู้สึกว่าสับเป็นหลายรอบเนี่ยยังหนาอยู่เลยนะ ตัดแบบ feeling ตัดทำความรู้สึก ที่เห็นเนี่ยว่าตรงไหนมันหนา ก็ตัดไปเลย เห็นไหม เขย่าออก ดิฟ หลับตาไว้ก่อน เกลี่ยสีอ่ะบริเวณเนี้ยให้มันกลืนๆกันนะ หมายความว่าไม่ให้สีมันเป็นก้อนนะ ด้านหลังครับ ดูข้างหลังดูข้างหลังลืมตาหน่อย เห็นไหมชอบไหม
อ๋อ ค่ะ
โล่งดีไหม
โล่ง
โล่งโปร่งสบาย
อืม
เทข้างไหนหรือเสย
เป๊
เทข้างนู้น
ค่ะ เยอะเนาะ
ผมเห็นเส้นผมแล้วผมหมั่นเขี้ยว ผมก็เลยต้องซอยออกเยอะๆหน่อย
ดี ผมมันเยอะ
เยอะจัด
ใช่
สไลด์แล้วสไลด์อีก 2-3 รอบมันก็ยังบางยังหนาอยู่นะ
หัวโต ผมเยอะมาตั้งแต่นานแล้ว
เหรอไม่แบ่งให้เลย
ค่ะ แฟนก็หัวล้านเลยนะใช่
เหรอ
ตัวเองก็ผมเยอะ
แบ่งให้เขาได้ไหม
ไม่ได้เลยกลัวเขา ปัตเตอร์เลียนไถเองเลย
<laughs> หมด
หมด
ของเขาก็มีน้อย
ใช่ ไอของเราก็เยอะจน
เห็นไหม ได้กดไปเนี่ยกดไปเนี่ย กดแล้วหมุนเนี่ยกดแล้วหมุน กดแล้วหมุนนะ หมุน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 เลยนะ เห็นไหม กดแล้วหมุนหมุน ใช้ความร้อนพอดีพอดีไม่ต้องแรงมาก มันเปลืองไฟ และอีกอย่างหนึ่งอะไรลูกค้ามันร้อน นะ ไดย้ำโคนนะ ไดย้ำโคน ไดย้ำโคนให้มันคุย ให้มันเข้ารูปเข้าทรงนั่นเองนะ มันก็ไดเสยไปเลย ไดยกโคนไปเลยหมุนแปรงเห็นไหม ใช้แปรงหมุน ใช้ลมเป่าที่กลางแปรงแล้วก็ไดย้ำโคนนะ ย้ำโคน ย้ำโคนเห็นไหม ย้ำโคน ข้างหน้าจะเอาย้อยไหมหรือจะเสยไปหลังบ้านให้หมดเลย
ย้อยไม่เสยไม่เสย
เอาย้อยหน่อย นะ
คัน
ครับ เงยหน้าขึ้นโอเค หมุน
เยอะเต็มร้านเลย <laughs> เต็มร้าน มีแต่ผม
มีแต่ผม โอ้ย
เอ๊ะกระด่างกระดำค่อยหายหน่อยเนาะ
ครับ หัวเราะ เช็คดูจอนนะนักเรียนช่างนะ พยายามดูจอนซ้ายขวาหนึ่งเท่ากันไหมดึงดูนะ สังเกตว่าข้างนี้จะยาวกว่าทั้งหมด8เส้นนะ จอนด้านซ้ายนะครับยาวกว่ากันนิดหน่อย เราก็ทำการตกแต่งเลย ก็ตัดออกตรงนี้ คอยมันบางนิดหน่อย นะตัวนี้ไม่สวยก็แต่งนะ คิดเองเออเองนะ ตรงนี้ไหมมันเข้มไหมครับ black scissor เข้าไปนิดนึง ทำให้มันผิวนะ stroke cut นึกอันไหนได้ใส่ลงไปเลยนะ มันไม่มีใครมาบอกนะตอนที่ เรียนกับอาจารย์ใหญ่ก็อะไร สอนตาม basic แล้วก็สอนอะไร สอนให้คิดเอง เนี่ยไททอยมันยังเหลืออยู่ไหมเนี่ย มันยังเหลืออยู่เท่าไหร่ 4-5 เส้นเนี่ย ไถไม่หมดเอาปัตเตอร์เลียนมาไถให้มันหมดซะ นะไถ ตรงไหนที่มันหนาตรงเนี้ย หนาแล้วก็ใช้ มุมปัตเตอร์เลียนด้านขวานะครับ แทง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 ไปไหนมาเนี่ย แทงให้มัน soft ให้ผมมัน ให้มันบางพอดีพอดีไม่ให้มันเข้มมากเลยนะ ถ้าเข้มมากมันไม่สวยเราต้องเล่นสีด้วยนะ ตัวไหนที่มันผมมันดีดเห็นไหมเราใช้ ปัตเตอร์เลียนวิ่งนะ ตั้งขึ้น ตั้งไม้มีดขึ้นนะแล้วก็วิ่ง นะค่อยๆนะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะ แต่จะเข้าห้องน้ำใจจะขาดก็เข้าไม่ได้
อืม
ต้องให้ลูกค้าออกไปก่อนต้องให้ลูกค้าเสร็จก่อนสวยก่อน ชีวิตของช่างเสริมสวย มันต้องมีกรรมเหลือเกิน อาชีพบริการนะ บริการก่อนนอนทีหลังเหมือนอะไร เหมือนขสมกเลย ไม่มีลูกค้าก็วิ่งไม่มีผู้โดยสารก็วิ่ง มันเป็นหน้าที่ ผมใส่แว่นได้ไหม
ไม่ใส่
ไม่เอาเลยแล้วเหรอ
ไม่เอา
ผมตัวเองทั้งนั้น
ใช่
เดี๋ยวนะก่อน
เยอะแยะไปหมด
มันฟุ้งกระจายไปทั่วเลย
ทั้ง ทั้งแข็งทั้งเยอะเลยอ่ะ
รู้สึกว่า ใส่แว่นมันนิดนึงไหมให้มันเงาๆหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
นิดนึง รู้สึกโล่งสบายดีไหม
เบา
ครั้งที่แล้วตัดยาวนี้ถูกไหม
ค่ะ
แต่ครั้งนี้ยุให้ตัดสั้นๆเพราะอะไร เมษาฮาวายกำลังจะมาแล้วเนี่ย
อืมสบาย สบาย
ช่างใหญ่ใส่แว่นนิดนึง วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนางแบบคุณอะไรนะ
ธัญธรค่ะ
คุณธัญพรนะครับที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ นะครับมาทุกครั้งก็ได้มาเป็นนางแบบให้ช่างใหญ่แล้วก็พี่น้องประชาชนได้ชมกัน นะครับก็ เป็นผมทรงผู้ใหญ่นะทรงเสยนะมีหลากหลายนะ เดี๋ยวนี้ช่างใหญ่ก็เริ่มที่จะไถปัตเตอร์เลียนไถทอยให้ลูกค้าสั้นๆเลย ให้ลูกค้าสบายหัวไปก่อนเพราะว่าให้มันพ้นเดือนเมษาไปก่อนนะ
อืม
มันร้อนมากนะประเทศไทยนะ
ร้อนมากมาก
โอ้ นี่นะครับโกยๆไปหลังบ้านนะครับให้มันเป็นธรรมชาติให้มันเป็นอะไรให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองนะครับ ข้างหน้าเขาจะย้อยหน่อยนะนี่ ให้ไม่มีข้อต่อนะ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่จองคิวมานะครับ 10 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็นนะครับคิวละ1 ชั่วโมงนะ 081-985-6234 และ 062 นะครับ 548-3999 นะ จองคิวมาตัดได้นะครับ อย่าจู่โจมมานะมีคนแอบจู่โจมมานะวันนี้2 คิวนะครับไม่ว่ากัน ถ้าช่างใหญ่ว่างก็ทำให้ ถ้าไม่ว่างก็ให้จองคิวไว้ก่อนนะครับหรือไม่ก็กลับบ้านมือเปล่านะ ขอให้คุณธัญธร สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะ 1,000 บาทต่อ1ทรงนะครับร้านอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ วันนี้ช่างใหญ่ขอลาไปก่อนเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพนะ ช่างใหญ่ให้เป็นวิทยาทานธรรมทานนะเป็นทานบารมี ให้ด้วยความเสน่หานะครับเพราะฉะนั้นเอาไปประกอบอาชีพทำมาหากินนะวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย